การที่ทำเรื่องแบบนี้เนี่ยถึงฌานนี้เนี่ยไม่ธรรมดา ข่มกิเลสได้เนี่ยนะเมตตาเกิดทีนึงกิเลสพวกนิวรณ์มันก็หายไป ใช่ไหม พอเมตตาเกิดสัมมาสมาธิเกิดขึ้นมาไหมสมาธิมันเกิดขึ้นมามันก็ไปทับ ข่มทับพวกบาปอกุศล ไม่ให้มีกำลัง เออ เห็นภาพเลยก็มีพลังขึ้นมาอยากจะไปทำมั่งใช่ไหม <laughs> นะ อันนี้ก็คือในส่วนของตรงนี้ส่วน สุดท้าย สัตว์ที่ไม่ไม่ต้องมีเรื่องของปิยะไม่ต้องมีเรื่องของทุกขะไม่ต้องมีเรื่องของสุขะ ไม่มีสัตว์เรื่องพวกนี้ละอ่าเพราะว่าผ่านมาแล้วผ่านมาแล้วต้องผ่านตรงนี้ก่อน ถึงจะเป็นสัตว์เหล่านั้นจึงกลายเป็นมัชฌตะก็เป็นกลางๆเข้าใจไหมเพราะไอ้ตรงนี้ยังไม่กลางใช่ไหมล่ะสัตว์ที่น่ารักเราก็ไปพุ่งไปที่สัตว์ที่น่ารักใช่ไหมอ่าพุ่งไปที่รักอย่างเดียวเลยตอนนี้มัชฌตะถ้าทำตรงนี้ได้เนี่ยคนมีปัญญาทั้งนั้นนะคะ คนมีปัญญาทั้งนั้นนะ ทำฌานนะจิตเกิดขึ้นมาได้เนี่ยนะแล้วได้ฌานสุดท้ายด้วย มีองค์ฌานสองอุเบกขากับเอกคตา นะอันนี้ได้ฌานสุดท้ายเนาะก็รวมๆแล้วทั้งหมดเนี่ยที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะ นับยี่สิบห้าก่อนมารวมอีกหนึ่งเป็นยี่สิบหก ในอารมณ์จำนวนยี่สิบหกอารมณ์ เป็นอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งทำให้ฌานจิตทั้งหมดห้าฌานเกิดขึ้นมาได้ ห้าฌานเนี่ยว่าโดยจิตมีสิบห้าดวงใช่ไหม ต้องแยกกันนะ ฌานจิตมีห้าฌาน นะรูปฌานมีห้าฌานแต่ว่าโดยจิตมีทั้งหมดสิบห้าดวง เข้าใจนะคะแบ่งเป็นกุศลห้าดวง วิบากห้าดวงแล้วก็กิริยาอีกห้าดวง มันเกี่ยวกับบุคคลเข้าใจไหม อ่าบุคคลที่ทำฌานนะคะ ชัดเจนนะคะ อ่ะหลังจากนั้นเมื่ออารมณ์ ทำให้ฌานจิตเกิดอารมณ์เหล่านี้เนี่ย มันจะกลายมาเป็นความใสที่ท่านว่านะความใสนี้เรียกว่าปฏิภาคนิมิต เออเห็นไหมจำได้แล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยวว่าโดยรวมนะ อารมณ์นี้ชื่อว่าปฏิภาคนิมิตนะขอเขียนตรงนี้นะคะ นี่นะ ปฏิภาคนิมิต นิมิตแปลว่าอะไรนะคะจำได้ไหม โอ้สาธุนะนิมิตแปลว่าเครื่องหมาย ภาปฏิภาคะแปลว่าอะไรนะคะ ความใสเนาะเออสาธุเครื่องหมายที่เป็นความใส เครื่องหมายที่เป็นความใสมาจากอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งนะคะในจำนวนอารมณ์ยี่สิบหกนะ อ่า นะคะ โยงให้ได้นะ อารมณ์ที่ถูกรู้ อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง นะคะกลายมาเป็นปฏิภาคนิมิตธรรมารมณ์แสดงว่ารู้ทางใจใช่ไหม อารมณ์ชนิดเนี่ยความใสอันเนี้ยมันเป็นนิมิตเป็นเครื่องหมายที่ปรากฏทางใจ เนาะแล้วจิตที่รู้ได้ก็คือนี่ค่ะใช่ไหมตอนนี้เรากำลังพูดถึงตรงนี้ใช่ไหม สิบห้าใช่ไหม ว่าโดยรวมเลย จิตทั้งหมดสิบห้าดวงนี้แหละรู้ความใสเป็นอารมณ์ เรียกว่าปฏิภาคนิมิตบัญญัติธรรมารมณ์ ฟังทันไหมคะ ปฏิภาคะปฏิภาคะนิมิตบัญญัติธรรมารมณ์ คุณอินทันไหมคะ เวลาเขียนก็เขียนเขียนมันยาวไง ให้เรารู้ตรงนี้คุณตายทันไหมคะแม่ใหญ่ทันไหมคะแม่คะ
จัดธรรมารมณ์
<laughs> อ่าใช่ค่ะแต่แม่แต่แม่พูดพูดพูดสุดได้ไหมพูดหมดได้ไหมคะ แม่ใหญ่คะ แม่ใหญ่คะแม่ใหญ่อ่านให้ฟังหน่อยค่ะ
ปฏิภาคนิมิต บัญญัติธรรมารมณ์
อ่าสาธุปฏิภาคนิมิตบัญญัติธรรมารมณ์ เป็นอารมณ์ทางใจ บัญญัติเกิดทางตาหูจมูกลิ้นกายหรือว่าทางใจคะ สาธุนะเกิดทางใจ อืมบัญญัติเกิดทางใจนะ บัญญัติไม่ได้เกิดที่ตานะเวลาเราเห็นเนี่ยเราเห็นว่าโอ้แม่ใหญ่เห็นทันทีเลยเป็นบัญญัติทันทีเลยใช่ไหมคะ ทำไมเราเห็นปั๊บเนี่ยโอ้ยคุณยุโอ้ยคุณมอง นะคุณอินอ้าวทำไมเรียกชื่อได้เร็วเนาะเห็นปั๊บบัญญัติเกิดเลยใช่ไหม ไม่เกิดเร็วจังละคะแม่ใหญ่ เออเกิดที่ใจใจประมวลได้เร็วมากเลยเนาะ นะคุณตายนะจำได้ง่ายมากเลยนะนี่เห็นไหมบอกพอคุณตายปั๊บในตาตื่นเลยอ๋อเรียกเลยคะ <laughs> นะ ไอ้นั่นบัญญัติเกิดที่ใจนะบัญญัตินี่เป็นอัฏฐสัทธะได้ใช่ไหม เขาเรียกเคยได้ยินไหมมโนภาพ เคยได้ยินไหม แสดงว่ามีภาพเกิดที่ใจใช่ไหม มโนภาพภาพเกิดที่ใจนั่นบัญญัติเกิดทางใจแล้วเนาะ มโนพจน์ วจนะแปลว่าคำพูดใช่ไหม คำพูดเป็นสัทธะบัญญัติไหม เออนั่นไง มีทั้งอัฏฐบัญญัติมโนภาพสัทธะบัญญัติเป็นมโนพจน์ เป็นทั้งมโนภาพมโนพจน์เนาะ ฟังทันไหมคะเนี่ย ไม่ทันก็จะเขียนให้ค่ะ <laughs> พุทธวจนะใช่ไหมจำได้ไหม วจนะเนี่ยมันมาจากวอแหวนนะตอนนี้นะ เออวจนะก็คือพจน์ไงคำพูดไงใช่ไหมคะอันนี้คำพูดเนี่ย คำพูดนี่เป็นสัทธบัญญัติไหมฮะ คำพูดนี่ถ้าพูดอยู่ในใจอะค่ะ เวลาบ่นอยู่คนเดียวเคยบ่นไหมคะ <laughs> มีใครบ้างที่นั่งด้วยกันตรงนี้ไม่เคยบ่น <laughs> นะวอแหวนน่ะ อ่าปกติพอพานี่มันปอนเป็นวอแหวนไงฮะมาจากมาจากวอแหวน วจนะคำพูดนะ มโนใจนะ คำพูดที่อยู่ในใจ เห็นไหม มันมันปรากฏอยู่ในใจแล้วนะคำพูดเนาะ <laughs> ใจสั่ง พอเห็นปั๊บเนี่ยพอเราเห็นกันปั๊บเนี่ยสมมติว่าแม่ชีกำลังเดินมาโน่นน่ะเรานั่งอยู่กันตรงเนี้ยเฮ้ยแม่ชีมาแล้วอย่างเงี้ยนึกในใจนะ แสดงว่าคำพูด ออกมาในใจแล้วเนาะปรากฏในใจแล้วพอคำพูดออกมาในใจปั๊บนี่เลยนะ เป็นภาพภาพแม่ชีอ่ะนะถ้าได้ยินเสียงแค่เสียงแม่ชีอ่ะถ้าหลับตาตอนเนี้ยได้ยินแต่เสียงแม่ชีไม่เห็นแม่ชีตอนเนี้ย เป็นมโนภาพได้ไหม ได้ไหมคะ เป็นภาพที่อยู่ทางใจได้ไหมคุณคุณตายลองหลับตาสิคุณตายลองหลับตาคุณตายได้ยินเสียงแม่ชีไหมคะคุณตายเห็นแม่ชีไหมคะในใจอ่ะ แม่ชีฝังใจคุณเลยใช่ไหมคะระวังเอาไปฝันนะ <laughs> นะ อ่า <laughs> ถ้าฝังใจมากๆเดี๋ยวไปฝันนะ <laughs> ภาพที่เกิดทางใจเรียกว่ามโนภาพอันนี้เป็นอรรถบัญญัติได้นะเข้าใจไหมมีเนื้อความปรากฏแล้วใช่ไหมถ้าเป็นมโนพจน์นี่เป็นคำพูดที่ปรากฏในใจแสดงว่าเป็นสัทธบัญญัติได้ไหม ได้ใช่ไหมคะ มีเสียงเหมือนว่าเราเตรียมที่จะเอาออกมาแล้วเนาะ เออ วจีวิญญัตกายวิญญัตวจีวิญญัตวจีวิญญัตเนี่ยพูดออกมา ที่พูดออกมาได้เพราะมันมีสิ่งนี้มันปรากฏในใจแล้วใช่ไหมคะเป็นบัญญัติหรือยัง ถ้าเป็นภาพเป็นคำพูดเนี่ยเป็นบัญญัติหรือยัง คิดก่อนคิดก่อน นะ ฟังให้ดีนะฟังให้ดีนะ ถ้าเป็นภาพเป็นคำพูดเนี่ยเป็นบัญญัติหรือยัง ที่ที่ที่พูดที่เล่าให้ฟังตะกี้เนี่ยนะ อ่าคุณบองเป็นหรือยัง คุณยุเป็นหรือยังเป็นแล้วแม่เป็นหรือยังคะ เป็นแล้วใช่ไหมคะคุณอินเป็นหรือยัง ถ้าตั้งใจฟังตะกี้เนี่ยจะตอบถูกเลยคุณตายเป็นหรือยังเป็นแล้วทุกคนบอกว่าเป็นเหมือนกันใช่ไหมคะเป็นบัญญัติแล้วใช่ไหมคะกดไลค์ให้เลยสิบไลค์นะ <laughs> ฟังเข้าใจเนาะ ไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะเนื้อหาเนื้อความเรียกว่าอัตถบัญญัติสัทธบัญญัตินะบัญญัติเกิดทางใจเข้าใจใช่ไหมคะ แต่พูดออกมาแล้วมันกลายเป็นสิ่งที่สุมอยู่ในใจมันผลักออกมาให้เป็นคำพูดใช่ไหม พูดออกมาด้วยอำนาจของศรัทธาได้ไหมอัตถะนั้นอะบัญญัตินั้นอะ พูดออกมาด้วยอำนาจของศรัทธาได้ไหม อ่าเพราะว่าศรัทธามันเกิดอยู่แล้วมันทำให้มีมโนภาพมโนพจน์เกิดจากศรัทธาอีกทีหนึ่งใช่ไหมเพราะศรัทธานั่นเองทำให้ภาพเหล่านั้นเกิดทางใจเพราะภาพทางใจเหล่านั้นนั่นเองทำให้ศรัทธาเกิดได้ไหมได้ จึงพูดออกมาเป็นวจีวิญญัต เป็นการเคลื่อนไหววาจาเข้าใจนะคะอันนั้นอ่ะมาถึงตรงนี้ละบัญญัติเกิดทางใจแต่บัญญัติอันนี้เนี่ยเป็นบัญญัติที่เป็นอารมณ์ อารมณ์ประจำด้วย แล้วก็เป็นอารมณ์ที่แน่นอนด้วยใช่ไหมไปอยู่ในกลุ่มกลุ่มจิตแน่นอนใช่ไหมเป็นอารมณ์ที่จิตกลุ่มเนี้ยต้องรู้แน่นอน อย่างเดียวด้วยใช่ไหม แน่นอนอย่างเดียวด้วยเห็นไหมล่ะ อารมณ์ชนิดนี้ ปฏิภาคนิมิตบัญญัติธรรมารมณ์เกิดทางใจแต่เป็นบัญญัตินะอารมณ์นี้เป็นบัญญัตินะความใสนะ ความใสเป็นบัญญัติเกิดทางใจ จิตที่กำลังพูดถึงก็กลุ่มรูปาวจรจิต สิบห้า รูปาวจรจิตสิบห้านี้นะ รู้ บัญญัติธรรมารมณ์แน่นอน นะคะอย่างเดียวแน่นอนนะแน่นอนเลย อ่ะได้แล้วต่อไปอากาสานัญจายตนะฌานจิตสาม อ่าที่พูดให้เราฟังวันนี้นะให้เราจำวันนี้ให้ดี เพราะเรื่องนี้จะเอาไปใช้กับเราได้ตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเรียนที่ไหนฟังที่ไหน นะคะพยายามจำเอานะ วันนี้เราเห็นภาพไง นะ อากาสานัญจายตนะฌานจิตสามนะถ้าเรานึกถึงภาพภาพหนึ่งนะ อากาสานัญจายตนะฌานจิตสามถ้าเรานึกถึงภาพภาพหนึ่ง
หมดแล้ว คุณแม่หนูขอถ่ายรูป
ค่ะ นะ
ถ่ายรูปขอถ่ายรูป
อ่ะ จะจะจะให้ยิ้มไหม
จะลงสื่อโซเชียล ไม่คุณแม่ค่ะหนูขอถ่ายรูปก็ได้
ขายรูปกระดาน อ่ะถ่ายก่อนถ่ายก่อน
ร้อยค่ะ
อ่าแต่ว่าคุณต่ายก็ถ่ายพวกเราหมดแล้วนะ ทีนี้ เขาถ่ายเพราะว่าเขาป้องกันว่าเดี๋ยวเผื่อไปลบมัน นี่จะเอาตรงนี้ค่ะเอากาสาม เอาเอากาสามกับกินสามมาพูดเนี่ยนะ อืม เดี๋ยวขอเอาตรงนี้ออกก่อนแน่ไม่แน่เนี่ยนะ เอาขอเอาแน่ไม่แน่ออกก่อน อ่ะเดี๋ยวค่อยมาสรุปอีกทีหนึ่ง อ่า สีแดงเป็นสมนัตนะคะ สีน้ำเงินเป็นอุเบกขานะคะ ตอนนี้เอาแต่อุเบกขามาใช้ โอ้มาแยกกันหน่อยแยกกันหน่อย ใกล้กันอย่างนี้เดี๋ยวมองไม่เห็นภาพเอาไหมคะ กาวินกินเนถูกไหมฮะ กาวินกินเน ยิงลูกศรค่ะ นะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยกันเมื่อเราเรียนตอน จุลโท นะ ได้เรียนแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะ ได้เรียนแบบนี้ไหมคะ ตอนเรียนจุลโทอะค่ะ เออได้เรียน เข้าใจว่ายังไงคะ เวียนลาง จ้าไม่เป็นไรเนาะย้ำย้ำใหม่เนาะ อืม นี่กุวิกินะ นี่ก็คือ กา กาวินกินเนเอาตัวหนังสือ สีดำเนาะ กาวินกิน เน อ่า ที่พูดถึงว่า อากาสานัญจายตนะฌานจิตสาม เอาตัวนี้กันค่ะ กาสาม นะ เขารู้ธรรมารมณ์บัญญัติธรรมารมณ์ได้ยังไงก็คือ เมื่อบุคคลใดก็ตามที่ ได้ฌานทั้งหมดห้าฌานแล้วนะเราโยงมานี่ก่อน ตั้งได้ถึงฌานที่ห้า เมื่อได้ฌานที่ห้าแล้วอารมณ์ของฌานที่ห้า ก็คืออันนี้ถูกไหม ปฏิภาคนิมิตบัญญัติธรรมารมณ์อันนี้เป็นความใส ท่านอุปมาว่าอย่างนี้ความใสเนี่ยเหมือนเนื้อกระจกนะ นี่กระจกเนี่ยนะคะ เมื่อมีอยู่เนี่ยนะมันเหมือนก็ต้องบริกรรมใหม่ การบริกรรมใหม่เนี่ยเหมือนก็ต้องเอาความใสออกจากใจเขาเรียกเพิกออกไป อุปมาเหมือนการที่มีผ้าม่าน บังอยู่แล้วก็มีหน้าต่างค่ะผ้าม่านบัง รูดผ้าม่านออกก็เห็นข้างนอกอย่างเงี้ยนะ เหมือนกันผ้าม่านนั้นอุปมาเหมือนปฏิภาคนิมิตอันนี้ เพิกออกไปโดยการบริกรรมนะ อากาโสอนันโต อากาโสอนันโต อากาโสอนันโตอากาศไม่มีที่สิ้นสุดเลยอากาศไม่มีที่สิ้นสุดอากาศไม่มีที่สิ้นสุดอย่างเงี้ยนะ คนมีบุญบริกรรมจนกระทั่งนะ อากาศน่ะมาแทนที่ความใส นะคะความใสออกไปจากจิตใจ แสดงว่าอารมณ์ที่เป็นความใสเนี่ยถูกเพิกออกไปเรียกเพิก เพิกบัญญัติตัวนี้ออกไปนะ ได้บัญญัติใหม่เข้ามา โดยการบริกรรมว่าอากาโสอนันโตนี่แหละ นะคะ ได้บัญญัติใหม่ขึ้นมาบัญญัติอันนี้ชื่อว่ากสินุคาติมากาสะบัญญัติ <laughs> อ่า เขียนให้ กสิ นุคา ติมา กาสะบัญญัติ เอาบัญญัติอันนี้ออกได้บัญญัติอันใหม่มา เข้าใจนะคะ แล้วบัญญัติอันนี้ชื่อว่ากสินุคาติมากาสะบัญญัติอันนี้เป็นอากาศค่ะอากาศที่ไม่มีที่สิ้นสุด ทั้งคนที่มีบุญนะอันนี้เราพูดถึงคนมี อุปนิสัยนะเขาทำได้ แต่เราเนี่ยทำไม่ได้เราบอกว่ามันเป็นไปได้ยังไงนะเนี่ยก็สงสัยไปทั้งชาติเลยนะคะแล้วก็สงสัยไปหลายภพชาติเลยเพราะว่าตัวเองทำไม่ได้นะ เมื่ออารมณ์นี้ผุดขึ้นมาพร้อมกับฌานที่ชื่อว่าอากาสานัญจายตนะฌานจิตนี้เกิดขึ้นมานี่ว่าโดยรวมนะ อ่านี่ว่าโดยรวม เป็นอารมณ์อันเนี้ย อันเนี้ยเป็นอารมณ์ให้จิตสามดวงนี้รู้เข้าใจใช่ไหมคะ จิตที่รู้อารมณ์อย่างหนึ่งอารมณ์ที่ถูกรู้อย่างหนึ่ง เข้าใจเนาะ อ่า จำมาให้ดีนะอันเนี้ยมีบัญญัติบัญญัตินี่อย่างที่เรารู้ก็คือเกิดทางทางใจเป็นธรรมารมณ์เข้าใจใช่ไหมคะกสินุคาติมากาสะบัญญัติธรรมารมณ์ ฟังทันไหมคะ มันเป็นหลักวิชาการที่เริ่มหนัก ซึ่งพอหนักปั๊บพวกเราจะรู้สึกว่า มันแบกจังเลยอะ <laughs> แบกจังเลยนะ <laughs> ทนอีกหน่อยนะ นานๆได้เสพที <laughs> จากนั้นนะ เมื่อ <laughs> เมื่อได้ฌานที่หนึ่งชื่อว่าอากาสานัญจายนะฌานในอรูปฌานนะ อากาสานัญจายนะฌานเนี่ยเขาเป็นจิตเข้าใจใช่ไหม เมื่อเขาเกิดมาแล้วเขารู้อารมณ์ของเขาแล้วเขาก็ดับลง เมื่อเขาดับลง ถ้าเราเป็นคนที่ทำฌาน เราก็บริกรรมต่อเลย แต่เรามาบริกรรมคำใหม่ บริกรรมว่าวิญญาณังอนันตังวิญญาณังอนันตังวิญญาณไม่มีที่สิ้นสุดวิญญาณไม่มีที่สิ้นสุด วิญญาณนั้นก็โผล่ขึ้นมาโดยการนำเอาอากาสานัญจายตนะฌานที่ดับไปแล้วนั่นน่ะ นำมานำมาบริกรรมจนสิ่งนั้นกลายมาเป็นอารมณ์ กลายมาเป็นอารมณ์ถูกรู้ พออารมณ์นี้ถูกรู้แล้วใครเป็นผู้รู้ก็คือวิญญาณัญจายตนะใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นฌานจิตฌานใหม่ใช่ไหม ฌานใหม่เกิดขึ้นมามีวิญญาณัญจายตนะฌานเป็นอารมณ์เข้าใจใช่ไหมคะ ขอโทษนะมีอากาสา นัญจายตนะฌานเป็นอารมณ์ มีกาฌาน เป็นอารมณ์ จิตสามดวงเนี้ย มีกาฌานเป็นอารมณ์ก็คือมีสิ่งนี้เป็นอารมณ์เข้าใจนะคะ หลังจากนั้นถ้าหากว่า ได้ฌานที่สองแล้วจะต้องทำฌานที่สามเพิ่ม นะ ก็ต้องบริกรรมใหม่ การบริกรรมใหม่มุ่งหมายถึงว่าอากาสานัญจายนะฌานที่เคยดับไปนานแล้ว พยายามเหมือนเราพยายามไปหา น้อมไปหามันไม่มี พอไม่มีก็บริกรรมว่านัตถิกินจินัตถิกินจิ นัตถิกินจินัตถิกินจิ บริกรรมจนกระทั่งไอ้ความไม่มีนั่นน่ะเกิดขึ้นมานะ บริกรรมจนความไม่มีเกิดขึ้นมานัตถิแปลว่าไม่มี กินจิเล็กน้อยนะเล็กน้อยก็ไม่มีหน่อยหนึ่งก็ไม่มีแสดงว่าหาไม่เจอแล้วใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ย ดับไปแล้วมันหาไม่เจอ พอหาไม่เจอปั๊บความไม่มีกลายมาเป็นอารมณ์ ให้กับฌานที่สาม ฌานที่สามเกิดขึ้นมา ชื่อว่าอากินจัญญายตนะฌาน อากินจัญญายตนะฌานจึงมี นัตถิภาวะบัญญัติเป็นอารมณ์ ตัวนี้นะ มี นัตถิ ภาวะ บัญญัติ เป็นอารมณ์นะคะ วิชาการตรงนี้หนักนิดนึงนะ แต่ไม่เป็นไรฟังเอาไว้นะคะ ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะย้ำย้ำไม่เป็นไรให้เราฟังที่ไหนก็ตาม นัตถิแปลว่าไม่มี ภาวะเนี่ย ความมีความเป็น ความไม่มีอ่ะมันเป็นความมีความเป็นที่ไม่มีนะไอตัวสภาวะที่มันไม่มี ไม่มีเพราะว่าเราเหมือนกับเอาสิ่งที่มันเคยมีมาบริกรรมแต่ว่ามันหาไม่ได้ไม่มีอะนะ นัตถิกินจินัตถิกินจิ ความไม่มีเนี่ยเป็นบัญญัติ ความไม่มีเป็นบัญญัติ นะคะ เออ ความไม่มีเป็นบัญญัติขึ้นมาละ ฌานจิตที่เกิดขึ้นมาเป็นฌานที่สามชื่อว่าอากินจัญญายตนะฌาน มีนัตถิภาวะบัญญัติเป็นอารมณ์ แสดงว่าทุกครั้งที่พูดมาเนี่ยมันจะต้องมีทั้งอารมณ์มีทั้งผู้รู้อารมณ์ใช่ไหมคะ จิต แล้วก็อารมณ์จิตแล้วก็อารมณ์จิตเป็นผู้รู้อารมณ์ตอนนี้นะ อารมณ์เนี่ย ต่อไป เมื่อฌานที่สามเกิดขึ้นมาแล้วชื่อว่าอากินจัญญาณฌาน เกิดแล้วก็ดับเพราะว่าจิตเกิดแล้วดับเนาะ พอดับแล้วเนี่ยบริกรรมต่อเลยนะเมื่อบริกรรมก็ใช้คำว่าสันตะเมตังปณีตะเมตัง สันตะเมตังปณีตะเมตัง ละเอียด ประณีตละเอียดประณีต ความละเอียดประณีตละเอียดประณีตอยู่นั่นแหละนะโดยโดยพยายามเอา อากินที่ดับไปแล้วมาบริกรรมใหม่ จนอากินจัญญายตนะฌานเนี่ยโผล่ขึ้นมาเลย นะพอโผล่ขึ้นมากลายมาเป็นอารมณ์ให้กับฌานใหม่ ฌานใหม่ชื่อว่าเนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน โดยมีอากินจัญญายตนะฌานเป็นอารมณ์ อ่ะ มีกินฌานเป็นอารมณ์ ทันไหมคะ ฟังฟังฟังพอได้เนาะแต่ถ้าเราจำหมดไม่ได้ไม่เป็นไรนะ มันเป็นเรื่องปกติค่ะนะคะ ถ้าจำได้ก็จำไปเลย ถ้าจำยังไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะคะ <laughs> ถ้าจำยังไม่ได้ไม่ต้องเสียใจ แต่ตอนนี้เนี่ยให้เสพคุ้น นะคะ และเห็นภาพด้วยเสพคุ้นด้วยเห็นภาพด้วยเนาะ เราสังเกตนะว่า จิตที่มีบัญญัติเป็นอารมณ์เนี่ยมีอยู่สองกลุ่มใช่ไหม ก็คืออากาสานัญจายตนะฌานจิตสามใช่ไหม กับอากินจัญญายตนะฌานจิตสามใช่ไหมคะ จิตสองกลุ่มเนี้ยเนี่ยค่ะ กลุ่มนี้มีกสินุคาติมากาสะบัญญัตินี่ก็บัญญัตินะเห็นไหม กลุ่มนี้มีนัตถิภาวะบัญญัติเห็นไหม ก็มาใส่ในกลุ่มเดียวกันกาสาม กินสาม มีบัญญัติ ธรรมารมณ์เป็นอารมณ์แสดงว่าอารมณ์พวกนี้เกิดทางใจนะ รู้ได้ทางใจเข้าใจใช่ไหมคะ รู้ได้ทางใจ ไม่ว่าจะเป็นอากาศไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยสิ่งเนี้ย กับความไม่มีเนี่ย เกิดทางใจ คือจิตที่ไปรู้เขาอะนะคะ เขารู้ทางใจ เข้าใจได้เนาะ อันนั้นในส่วนของตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะกาสามกินสาม เขารู้บัญญัติธรรมารมณ์ อย่างเดียว แน่นอน เข้าใจใช่ไหมคะ แน่นอนเนาะ เพราะว่ามันเป็นจิตกลุ่มของแน่นอนใช่ไหมคะเออ แต่แต่ถ้าเราสังเกตนะให้ดูอีกทีนะวินสาม นี่ใช่ไหมคะ แล้วก็เนสามใช่ไหมคะ เห็นไหม เนสามนะ วินสามเนสามนะ วินสามเนี่ยมีกากานี่เป็นมหคตจิตใช่ไหมคะ ใช่ไหม อากาสานัญจายนะฌานเนี่ยเป็นมหคตจิตใช่ไหมนี่ค่ะ กาฌานเป็นอารมณ์เนี่ยมีกากาฌานเป็นอารมณ์กาฌานเนี่ยเป็นมหคตจิต เข้าใจเนาะดังนั้นตัวเนี้ยมีมหคตจิตที่เป็นธรรมารมณ์ แล้วก็เนสามมีกินฌานกินฌานนี่เป็นมหคตจิต เข้าใจนะคะ เนี่ยค่ะก็คือตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะวินสาม เนสาม สิบห้ากาสามกินสามเนี่ย มหคตจิตยี่สิบเจ็ด